สวัสดีครับ ผมบาส UPGRADE BIKE ครับ วันนี้เราเปิดคลิปกันที่บ้าน เพราะว่าวันนี้ผมจะยกรถ Monkey กับเวสป้าเอาไปทำที่ร้านครับ ก็คือเดี๋ยว Monkey ผมจะเอาไปทำการอัพเครื่อง เพื่อที่จะไว้ขี่ขี่เล่น ขี่ออกทริป ขี่เที่ยวอะไรพวกนี้ครับ ก็จอดมานานแล้วแหละ แต่รถรถยังขี่ได้นะครับ แต่แค่แบตหมด แล้วเดี๋ยวจะไปทำการอัพเครื่องด้วย เพราะว่าผมมีชุดเครื่องมีของมีอะไรไว้หมดแล้ว เดี๋ยวไปทำการใส่ส่วนเวสป้านี่ อ่า น่าจะลูกสูบติดหรือลูกสูบทะลุ เดี๋ยวเอาไปรื้อทำดู ก็เดี๋ยวเราไปยก ยกรถสองคันน่ะขึ้นรถตู้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ร้านว่าเริ่มทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูสภาพรถก่อนว่าจอดไว้เป็นยังไงบ้าง ไปครับไป นี่ครับ อ่า อันนี้เวสป้า รถทำเครื่องมา ก็ ครั้งสุดท้ายก็คือน้องขี่ไปแล้วมันวูบ น่าจะ น่าจะสูบ สูบติดหรือสูบทะลุเนี่ยครับ ส่วน Monkey คันนี้จอดยาวเลยครับ เดี๋ยวรถก็ใช้มาสักพัก ใช้มาหลายโลแล้วครับ เดี๋ยวผมไปทำการเปลี่ยนเครื่อง เดี๋ยวไปไปอัพเครื่องกันแล้วเดี๋ยวน่าจะมีเปลี่ยนจานเบรก แต่ส่วนอื่นยังโอเคอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมยก ไปยกรถขึ้นรถตู้ก่อน แล้วเดี๋ยวไปถ่ายภาพรวมๆให้ดูอีกทีที่ร้านครับ ตอนนี้รถถึงร้านเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือชุดที่จะทำการใส่เสื้อสูบ อันนี้ลูก ลูกเท่าไหร่นะกล้วย
หกสาม
หกสาม ถ้าเป็นซีซีมันร้อยแปดสิบเอ็ดใช่
ร้อย
ประมาณ
ใช่ร้อยแปดสามร้อยแปดสองแปดสาม
ก็ในชุด ในชุดของกิตโกะ ชุดนี้ มันจะมีเสื้อสูบเป็นเซรามิก ลูกสูบ แล้วก็หัวฉีด แล้วก็มีแคม แคมสรุปแคมตัวนี้ต้องใช้ป่ะ
ไม่ใช้พี่สี่วาล์วแคมอีกแบบนึง
ก็เดี๋ยวคุยแล้วก็คือจะทำเป็นสี่วาล์วเลย แคมตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็นี่อุปกรณ์ต่างๆ อันนี้กองเปลือยเป็นของทาเก ก็เดี๋ยวเอามาใส่ แล้วก็กล่องตัวนี้ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ออยเป็นของโมลิน ท่อไทเทเนียม ปลายท่อก็น่าจะเอาตัวนี้มาใส่ครับ ปลายท่อเป็นคาร์บอนแท้ ก็ตอนนี้ทำการ
เออเสียงดัง
รื้อออกมาเช็คก่อนครับว่าเสื้อสูบมันใส่ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งอ๋อลิ้นเปลี่ยนลิ้นเป็นของ ซี บี ด้วย อันนี้
ลูกเดิม
ลูกเดิม เดี๋ยวเทียบขนาดลูก อันนี้ลูกอันใหม่ครับ ลูกเดิม คนละเรื่องเลยเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวทำการรื้อก่อน ลุ้น ลุ้น
เฮ้ยไม่ต้องระเบิดเว้ย
ต้องระเบิดป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องใส่ได้
ใส่ได้พอดีฮะ
ใส่ได้พี่
กูว่าแล้วเพราะว่ามันตรงรุ่น ใส่ได้เป๊ะเลย
เออไม่ต้องระเบิด
เอ็ด เค ดูดิ โอ้โห คนละเรื่องเลย ใส่ได้ ใส่ได้ ไม่ต้องระเบิด แล้วก็ ตอนนี้รอฝา รอแค่ฝามาใช่ไหม
ใช่พี่ถ้าของแม่งครบว่ามันประกอบได้เลยไม่มีอะไร
อ๋อ ตามคอนเซปต์ เงินมางานเดิน อันนี้เสื้อไม่ต้องถอดหรอ ถอดแต่ลูก
เดี๋ยวพ่อนี่วัดแต่วัดหัวลูกนี่เดี๋ยว
อ๋อ
เออเฟืองเฟืองแคมอยู่ไหนพี่วัด
เฟืองอยู่นะ วันนี้ฝามาแล้ว สี่วาล์วเป็นเหตุ ไหลยาวๆ ไม่น่าเลย เดี๋ยวเหลือเอาไป อ่า เอาลูกสูบไปให้ลงกลึงหลบวาล์วครับ อันนี้ นี่ใส่เรียบร้อย วัด เดี๋ยววัดความยาว อันนี้ก็ลิ้นก็ต้องเปลี่ยน ไม่งั้นเอาไม่อยู่ ไม่งั้นไม่พอ ลิ้น ซี บี ใบไทเท เพิ่มอีก อันนี้ลิ้นเดิม เผลอๆต้องโดนอะไรเพิ่มอีกวะ คันเร่งเหรอ
ที่เราขอไข่ควงจูน
วัยรุ่นสี่วาล์วแล้วเดี๋ยวต้อง
เดี๋ยวต้องวัดก่อนพี่บาสแต่ผมผม
ต้องรอฟังเสียงใช่ป่ะ
ใช่เบิร์นก็ได้ยินแล้วเบิร์นห้าหกพันรอบอะถ้ามันสะกิดอะเสียงออกแล้ว
อะไรนะ
เอาเลยเนียนๆเลยต้องตั้งรอบเดินดาวใหม่ใช่ไหม
ก็หลังจากเมื่อวานประกอบเครื่องสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องติดได้ แต่ก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เป็นการเก็บรายละเอียดทั่วไปครับ ก็คือใส่ oil cooler แล้วก็ทำขายึดท่อใหม่ แล้วก็เดี๋ยวไปไล่จูนเก็บครับ เพราะว่าผมว่าน่าจะยังไม่สมบูรณ์ดี ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีใน อี พี ต่อไปครับว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหนแล้วออกไปใช้ชีวิตในการเดินทางได้ไหม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อ่าฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับ ก็คือรถคันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทำไว้เพื่อเอาไปขี่เล่น ขี่เดินทาง ขี่ออกทริป ก็คือเน้นขี่แบบสบายๆครับ ไม่ได้หวังไปขี่แข่งหรือว่าไปซิ่งจนแบบให้มันพังอะไรเนี่ย พวกนี้ครับ ก็คือของส่วนใหญ่ก็มีอยู่ที่ร้านแล้วครับ ก็เลยเอามาประกอบดูแล้วก็เดี๋ยวจะดูว่ามันอึดแค่ไหน แต่ผมว่าสเต็ปต่อไปน่าจะมีต้องเปลี่ยนก้านแน่นอน เพราะว่าก้านมันเล็กไปเท่าที่ช่างผมบอกนะ ก็เดี๋ยวขี่แบบนี้ไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวดูกันต่อครับว่ารถคันนี้จะวิ่งไปไหนได้บ้าง แล้วก็อ่าขี่ได้ดีแค่ไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้จะพาผมไปไหนบ้าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับ กับ Monkey หนึ่งสองห้า ของผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับหลังจากถ่ายเสร็จผมก็ทำการเอาออยมาลองเทียบดูครับ เพื่อจะวัดขายึดออย แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำขายึดให้แน่นกว่านี้ ส่วนรถคันนี้ผมก็ได้มีแต่งไว้บ้างครับ ก็คือเบรกหน้าหลังก็เปลี่ยนเป็นของเบมโบปักข้างครับ แล้วก็เดินสายเบรกเรียบร้อยแล้ว ปั๊มบนก็เป็นเบมโบฐานดำ แล้วก็มีติดกันสะบัดเพิ่มครับ ตัวนี้ก็ถอดมาจากรถแข่งของผมคันเก่า แล้วก็มีใส่วัดรอบตัวหนึ่งครับผมก็มีกันรอยฝาถังครับ แล้วก็เบาะผมเอาเบาะเดิมมาใส่และนุ่มดี นี่ก็เป็นภาพโดยรวมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ